ออร่ามาแล้ว ออมสุชาฟาดลุคหวานละมุน ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ที่เรื่องความสวย ความน่ารัก เธอคนนี้ไม่เคยแผ่วเลยค่ะสำหรับนักแสดงสาวร่างเล็ก ออมสุชา ถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าสาวออมออกมาสาดลุคความน่ารัก ให้ชาวเน็ตหนุ่มๆได้กระชุ่มกระชวยอยู่บ่อยๆ เลยไม่แปลกใจว่าทำไมสาวออมถึงได้เป็นขวัญใจหนุ่มๆ ล่าสุดเรียกว่าออร่าเจ้าสาวจับมากมาก เมื่อสาวออมออกมาฟาดลุคหวานละมุน มาในลุคผมยาว แต่งหน้าโทนส้มอิฐ สไตล์เกาหลี แหวกอกโชว์ความเซ็กซี่เบาๆ โพสท่าชิคๆ โชว์ความน่ารักสดใส ที่ใครเห็นก็ต้องใจละลายละลาย แต่นอกจากความน่ารักที่โดดเด่นแล้ว ออร่าด้านเจ้าสาวป้ายแดงก็พุ่งไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ